มองเลยว่าเราจะไม่ได้เห็นทองลงไปกว่า low เดิมนะครับในช่วงแหละเป็นเดือนๆเนี่ยลงมาแล้วก็คือเรียกว่าซื้อได้นะครับแล้วราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปเพราะว่ามีคนรอซื้อเยอะมากแต่เดี๋ยวช่วงที่หลังตรุษจีนและช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เขาก็จะกลับเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นมันก็จะพยุงราคาทองคำให้น่าจะสบายใจได้น่าจะซื้อได้อยู่ ผมก็เชื่อว่าการช้าแบบนี้โดยเฉพาะเกิน 5,000 กว่าๆขึ้นไปเยอะๆเนี่ยมันมีโอกาสที่ถูกกลับลงมาค่อนข้างเยอะแล้วการพักฐานของทองคำรอบนี้พักฐานน้อยไปคือขึ้นเร็วเกินไปเพียงพอที่จะถูกกลับมาได้เสมอเลย ตรงบริเวณนี้ก็คือประมาณ 4,400 นี่คือ max เลยนะแต่ว่าเราไม่ได้มองว่ามันจะกลับลงมาขนาดนี้นะถ้าเขามีการ drop ลงมาเนี่ยโซนนี้ก็คือเป็นโซนซื้อแล้วผมมองว่าประมาณสัก 4,600 ลงมาเนี่ยถึง 4,400 เนี่ยก็คือเป็นจุดที่เข้าซื้อได้แล้วก็โอกาส rebound เนี่ยจะสูงมาก
Follow the money.
คุณกันคะไปเจาะดูตลาด silver ก่อนนะคะ rebound ได้ 2 วันวันนี้ลงไปหนักอีกครั้งนะคะ ล้างหมดเลยที่เคยขึ้นมาช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นกับตลาด silver คะ
คือผมคิดว่าตลาด silver นี่จริงๆจริงๆทองคำก็ปรับตัวลงนะครับคือราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงนะฮะช่วงที่ผ่านหลายวันที่ผ่านมาเนาะลงแรงนะครับลงแรงแล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นมานะครับตอนนี้มันเป็นการลักษณะว่าเริ่มที่จะเข้าสู่ภาวะ sideway นะครับก็คือมันปรับตัวลงแต่ว่าการที่จะเข้าสู่ sideway แบบนี้ มันแรงกว่าที่เราเคยเห็นปกตินะครับก็คือมันมีการ เรียกว่าสวิงตัวเนี่ยค่อนข้างแรง silver นี่สวิงแป๊บหนึ่งก็ 10% ละ นะครับค่อนข้างจะเยอะส่วนทองคำเนี่ยระดับแบบ ก่อนหน้านี้คือขึ้นวันละ 2% 2% ใช่ไหมครับช่วงที่เขาขึ้นแบบ 5,000 ตอนนี้ก็แบบเพราะฉะนั้นการที่เขาแบบจะสะบัดแบบนิดนึงลงมาทีวันละ
ค่ะ
5% 4% 5% เนี่ยก็คือเกิดขึ้นได้ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ ผมคิดว่าการ คนที่เขาเข้ามาแบบ speculator ที่เข้ามานะครับผมคิดว่าคงโดนกวาดไปเยอะแล้วเพราะก่อนหน้านี้มันลงนะครับจากผมคิดว่าเราน่าจะทราบกันดีเนาะเรื่องของการขึ้น margin นะครับต่างๆในตลาด COMEX นะฮะนะทำให้มันแบบ มันเป็น liquidate ไม่ได้นะครับก็คือทำให้ เรียกว่าต้องเพิ่มเงินในการเทรดนะครับซึ่งพอเพิ่มเงินในการเทรดเนี่ยแล้วมันทำไม่ได้ก็ต้องขายทิ้งนะครับแล้วพอราคามันเริ่มลงมาปุ๊บก็ต้องมันก็ auto ถูกไหมครับ auto เรียกว่า auto stop กันหมดนะฮะเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยทำให้ราคาลงมาค่อนข้างเร็วคราวนี้ rebound กลับขึ้นไป นะครับ rebound กลับขึ้นไปตอนนี้ไม่ได้อยู่ในชุดที่กลุ่มที่ speculate เนี่ยเขาจะ เรียกว่าสามารถจะไล่ราคาแล้วนะครับก็ไม่ได้มีกลุ่ม speculate พวกนี้มาไล่ราคาแล้วเพราะฉะนั้นน่ะมันจะขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างแล้วไม่มีปัจจัย อะไรที่เข้ามาผลักดันเขาด้วยนะฮะตอนนี้อย่างเรื่องข่าวของ ของอิหร่านนะครับกับอเมริกาก็คือยังรออยู่นะครับเพราะฉะนั้นการดีดตัวขึ้นแบบเร็วๆก่อนหน้านี้ที่มัน technical rebound ขึ้นไปนะครับมันก็เลยจะมีการแบบเรียกว่า take กลับออกมาเพื่อรอนะครับเพื่อรอดูก่อนนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้เพียงแต่ว่า มันขึ้นลงแรงอ่ะช่วงเนี้ยนะฮะมันก็เลยทำให้ดูแล้ว มันจะลงไปเลยหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ายังไม่ได้ถึงกับลงไปเลยนะครับแค่ปรับลงมากลับลงมาเฉยๆครับ
ค่ะ ในตลาด silver ก่อนอันนี้เข้าใจว่าก็จะมีแรงเก็งกำไรอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ มีการ leverage อยู่มาก แล้วก็เห็นว่าถูกล้าง leverage ไปเยอะเลยในช่วงที่มี sell off นะคะ มันหมดหรือยังนะคะ จากข้อมูลมันมีความเสี่ยงที่จะโดนทุบแรงๆแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะคะ
ผมคิดว่าช่วงที่คือเราต้องอย่างนี้ครับเวลาที่คือนักคนที่เป็นแบบ speculator มันมีอยู่แล้วนะครับแต่มันจะมีเยอะตอนที่ข่าวมันบวก แล้วเข้าไปช่วยกันไล่ราคาเข้าไปซื้อกันแบบสูงๆแล้วก็ตอนนี้ผมคิดว่าอยู่ในช่วงของการปรับตัวแล้วคือ
ค่ะ
margin เนี่ยขึ้นหมดโดนหมดนะเรายังโดนเลย Aurora ก็คือมันโดนหมายถึงว่า คือก็ถูกขึ้น margin ด้วยทุกก็คือกระทบหมดเพราะเราก็ลงทุนในทุกตลาดถูกไหมครับต้องก็มีการ
ค่ะ
hedging ในทุกตลาดเพราะฉะนั้นคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ใครบริษัทไหนที่เขาสามารถที่จะแบบ เรียกว่าเคลียร์เรื่องตรงนี้ ได้นิ่งที่สุดอะนะครับคราวนี้พอ ตรงนี้บางที่นะผมกำลังจะบอกว่าบางที่ไม่ได้อาจจะเป็นที่อื่นอะไรเงี้ยในโลกบริษัทเนี้ยนะครับก็คือเข้ามา hedging อาจจะเข้ามา hedging แล้วก็อาจจะเงินหรือเข้ามา speculate ก็ตามแต่เงินเขายังไม่มากพอเพราะฉะนั้นเวลามันจะสามารถเกิดระลอกแบบนี้ระลอก2เนี่ยเกิดขึ้นได้ผมยังคิดว่า เป็นช่วงที่ มันถ้ามันแบบมีอย่างเช่นมีข่าวอะไรขึ้นมาของอิหร่านกับอเมริกาขึ้นมาอีกสักนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับสมมติอย่างเช่นอยู่ดีบอกตอนนี้บอกว่าไปเจรจากันใช่ไหมครับแต่อาจจะแบบ
ค่ะ
แล้วเราก็มองว่ามันอาจจะเจรจาได้นะเพราะว่าน่าจะไม่รบกันหรอกอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดี แบบสะบัดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับทำให้ราคามันสวิงเนี่ยก็อาจจะทำให้ตรงนี้มันเกิดการสวิงขึ้นเยอะแล้วก็สะบัดพวก speculate เนี่ยออกได้อีกคือผมคิดว่าโดยปกติการที่จะเอากลุ่ม นี้ออกไปจากตลาดเยอะๆมันใช้เวลาหลายเดือนนะครับ คุณกีตาร์ก่อนหน้านี้ที่ราคาขึ้นไป
ค่ะ
4,000 กว่าใช่ไหมครับที่เราคุยกันจริงๆควรจะพักฐานนานๆหลายเดือนมันพักแค่2เดือนเอง นะครับแล้วขึ้นต่อเลยแสดงว่าเหมือนกลุ่ม speculate เนี่ยคือได้กำไรแบบต่อเนื่องเลยยังไม่ทันถูกสะบัดออกไปเลยยังมีกลุ่มพวกนี้อยู่เหลือเยอะนะครับแล้วก็ราคาก็ถูกดันขึ้นไปจนใกล้ 5,600 อ่ะคือมันขึ้นไปเร็วมากเพราะฉะนั้น กลุ่มที่เข้ามาตรงนี้มันยังค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็ แล้วผมก็ยังคิดว่า การลงมาเนี่ย คนที่ คือที่ขายลงมาก็ยังไม่ได้ cover short เยอะด้วยนะ คำว่า cover short นี่ก็ยังไม่ได้เยอะหมายความว่า อย่างพวกแบงก์ต่างๆเขายังไม่ได้ cover short ได้ครบด้วยซ้ำกลุ่มที่เขา hedging ต่างๆไปนะครับก็คือขายแล้วเขายัง cover short ไม่หมดหมายความว่าอะไรหมายความว่า ตอนนี้ราคาจะถูกเรียกว่าล็อกเลยแหละนะครับข้างล่างนี่ก็คือนะครับก็คือแนวรับตรงนั้นนะฮะ 4,000 กว่าตรงนั้นนะครับแล้วก็ข้างบนก็คือตกอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
5,100 กว่าๆนะครับเดี๋ยวผมอาจจะให้ดูในกราฟอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะเรียกว่าล็อกแล้วนะครับสวิงอยู่ปริมาณบริเวณนี้ข่าวเนี่ยที่ถ้าทำให้หลุดตรงนี้ไปเลย ผมว่าต้องเหนือกว่าข่าวของ ประธานเฟดคนใหม่ที่เข้ามาหรือแบบว่าแบบมันพลิกไปเลยเราต้องพลิกแล้วอ่ะข่าวต้องพลิกหรือว่าแบบบึ้มกันเลยแบบเรือของอเมริกาถูกยิงซะลำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงจะมี ทำให้ราคา sharp ขึ้นไปแต่ผมก็เชื่อว่าการ
ค่ะ
sharp แบบนี้โดยเฉพาะแบบเกิน 5,000 กว่าๆขึ้นไปเยอะๆเนี่ยผมคิดว่า มันมีโอกาสที่ถูก กลับลงมาค่อนข้างเยอะละ คือข่าวบวกอะไรมากๆที่เป็นตอนนี้ผมคิดว่ามัน การพักฐานของทองคำรอบนี้พักฐานน้อยไปอะครับคือขึ้นเร็วเกินไป เพียงพอที่จะถูก แบบ กลับมาได้เสมอเลยอันเนี้ยวิธีการดูของเราก็คือเรารู้สึกว่า ปริมาณความต้องการของทองคำเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากในตอนที่ราคาขึ้น นะครับในตอนที่ราคาขึ้นเนี่ยคือถ้าราคาขึ้นไล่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 ขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ demand มัน
ค่ะ
การซื้อทองคำเนี่ยมันเยอะ นะครับก็คือแบบเพราะเราอยู่ในตลาด physical เราจะทราบพวกนี้ว่า มันขึ้นตอบแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันได้ มันมีพรีเมียมของการนำเข้าทองคำค่อนข้างเยอะแบบ อย่างนี้แสดงว่า demand มันเฮ้ยมันตามขึ้นไปเลยแบบนี้นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับก็คือมันไม่ได้ตามขึ้นไปเพราะฉะนั้นเรารู้สึกได้แล้วว่าอันนี้ มันอาจจะเป็นแบบเป็น speculate นะครับ นะแต่อย่างช่วงที่ผ่านมาช่วงปีที่ผ่านมาตอนที่เขาขึ้นมาเป็น 100% เนี่ย ตลอดทางที่เขาขึ้นมาเนี่ยมันมี demand เข้ามาตลอดเลยนะ demand จริงๆอ่ะคือเข้ามาตลอด นะครับแต่ตอนที่ขึ้น sharp ขึ้นไปเร็วๆเนี่ย demand ตัวนี้มันไม่ได้เพิ่มขึ้นขนาดนั้นนะครับแต่ตอนที่มันลงมาเนี่ยครับคุณจิตตาตอนที่มันลงมาเนี่ย
ค่ะ
ที่ไม่กี่วัน ที่ผ่านมาเนี่ยที่เริ่มลงมาแรงเนี่ย ตอนนั้นน่ะเนี่ยตอนนี้คือ demand เยอะมากก่อนตรุษจีนเนี่ยครับ demand นี่คือเยอะมากจนทำให้พรีเมียมนี่ขึ้นไประดับปกติพรีเมียมก็คือส่วนเพิ่มที่จะต้องจ่ายนะครับ เวลาเราต้องการซื้อทองคำที่เป็น physical แบบ มาเลยอะไรเงี้ยปกติมันจะประมาณเหรียญ2เหรียญแต่ตอนนี้คือ10เหรียญเลยนะขึ้นเป็นระดับ5เท่าเลย นะครับคือหมายความว่าตอนนี้คุณกีตาร์ผมมองเลยว่าเราจะไม่ได้เห็นทองลงไปกว่า low เดิมก่อนนะครับในช่วงแหละเป็นเดือนๆเนี่ยนะครับ ลงมาแล้วก็คือ เรียกว่าซื้อได้นะครับแล้วราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปเพราะว่ามีคนรอซื้อเยอะมากนะครับทองคำหมายถึงตัว physical นะครับแม้ว่าตอนนี้ เป็นช่วงตรุษจีนแล้ว นะครับเป็นช่วงตรุษจีนแล้วนะครับช่วงตรุษจีนเนี่ยเขาอาจจะ volume จากทางจีนมันอาจจะชะลอลงนะครับนะแต่ก่อนหน้านี้มันตอนที่ลงมานี่ก็ลงก่อนตรุษจีนพอดีนะครับ เขาก็ซื้อกันใหญ่เลยนะครับราคาก็เริ่มมีการดีขึ้น นะแต่ตอนนี้พอ demand จากจีนเริ่มนิ่งแล้วแต่เดี๋ยวช่วงที่หลังตรุษจีนแล้วช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เขาก็จะกลับเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นมันก็จะพยุง นะครับราคาทองคำให้ผมก็คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ ก็น่าจะสบายใจได้น่าจะซื้อได้อยู่นะครับเพราะเรายังเห็น
ค่ะ
real demand ครับ
คุณกันมองราคาไม่น่าลงมาต่ำ หลุดเท่าไหร่นะคะ คือจุดที่เป็นจุดตั้งต้นของปีนี้เนี่ยมันตรงประมาณ 4,200 4,300 เนี่ยตรงนี้เราจะยืนอยู่ไหมคะ
ใช่ครับได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ตัวสกรีนนิดหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ
อันนี้เห็นภาพนะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ลงมานะครับตรงนี้คือวิธีการดูง่ายๆนะครับเวลา แบบ basic เลยนะครับเวลาดูว่าราคามันจะลงมาเนี่ยนะครับแนวรับเนี่ยก็คือหัวต่างๆนี่ครับหัวนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยจะเป็นหัวตรงนี้หรือหัวตรงนี้ตอนแรกมันลงมาพยายามจะแถวประมาณ 4,550 เนี่ยแต่เอาไม่อยู่มันลงทีเดียวเลยหลุดมาเลยนะครับแล้วก็ใช้ตรงบริเวณนี้เป็นแนวรับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะถือเป็นแนวรับแล้วถ้าไปดูของ Silver นะครับจากแถวๆนี้นะครับก็คือจะตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้ว Silver นะครับก็คือก็จะพยายามพยุงอยู่ นะเป็นจุดที่แบบ trader นะครับหรือพวก fund ต่างๆเขาจะดูคือเขาจะดูง่ายๆอย่างเงี้ยแหละครับว่าจุดไหนที่เขาจะไปวาง cover short เอาไว้นะครับก็เขาก็จะดูง่ายๆเขาก็ไม่ได้ดูอะไรซับซ้อน นะครับเพราะฉะนั้นตรงบริเวณนี้ก็คือประมาณ 4,400 นี่คือ max เลยนะ ฮะแต่ว่าเราไม่ได้มองว่ามันจะกลับลงมาขนาดนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูแต่ว่าถ้าระยะทางที่ถ้าเขามีการ drop ลงมาเนี่ยโซนนี้ก็คือเป็นโซนซื้อแล้วนะครับ นะผมมองว่าประมาณสัก 4,600 ลงมาเนี่ยถึง 4,400 เนี่ยก็คือเป็นจุดที่ นะครับเข้าซื้อได้แล้วก็โอกาส rebound เนี่ยจะสูงมากนะครับเพราะเรามองตัว demand ของทองคำยังเยอะอยู่นะครับตอนนี้คือแบบ แทบไม่มีเลยนะต้องจองกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะฮะจากต่างประเทศไม่ได้หาง่ายๆนะครับยิ่งมันลงอย่างเงี้ยมันแบบคือถ้าเป็นแบบช่วงอย่างปี
ค่ะ
ช่วงอย่างปี 2011 2012 เลยที่ลงตอนนั้นน่ะอันนั้นคือลงแล้วแบบลงจริงนะคือมีทองออกมานะครับ
ค่ะ
ทองออกมาเลยอย่างเงี้ยคือลงจริงนะฮะแต่ว่า อันนี้คือลงแล้วมีแต่คนรอซื้ออยู่เพราะฉะนั้นน่ะผมก็มองแค่ว่าแบบเหมือนมันเป็นการพักฐานที่ เรียกว่าค่อนข้างใหญ่มากก็แล้วกันนะเหมือนสะบัดกลุ่ม speculate ไปก่อนแล้วผมก็คิดว่าน่าจะเข้า sideway แล้วล่ะเข้า sideway เหมือนอย่างที่มันควรจะเป็นน่ะจริงๆมันควรจะ sideway แบบนี้นานหน่อยนะครับแล้วค่อย กลับขึ้นไปนะครับ
Demand ที่คุณกันพอจะได้เห็นตัวเลขเนี่ยมาจากไหนคะ คือเป็น demand ของทองคำแท่งที่ซื้อเก็บนะคะ เป็นกลุ่ม Wealth เป็นกองทุนนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มไหนคะ
คือเราจะดูเวลา demand เนี่ยเราดู ตลาดกลางเลยเราดูว่าทองที่มาจากเหมืองอ่ะมันมีประมาณไหนใช่ไหมครับทุกคนก็เอางี้แล้วกันมันเหมือนกับเป็นตลาดทองคำตลาดของทองคำที่วางทองคำไว้เหมือนตลาดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนตลาดสดอย่างเงี้ย <laughs> นะครับก็คือทองคำมันมาจากแต่ละที่แต่ละที่เหมืองที่สวิตมั่งที่อเมริกาที่ออสเตรเลียมาถึงปุ๊บอ่ะทุกคนที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
อย่างเรา bullion broker ใช่ไหมครับเราก็จะแบบไปขอจองหน่อยขอซื้อหน่อยอย่างเงี้ยครับเราก็จะบอกโอเคราคาเท่านี้นะแล้วระบบพรีเมียมไม่เท่านี้นะคุณ ขายเราได้ไหมเราอยากได้ทองเอาไปให้ลูกค้าเราเนี่ยรอต่อแถวซื้อเต็มหมดแล้วเนี่ยต้องเอาไปรีบไปหลอมให้เขาเขาบอกไม่ได้เนี่ยมี อีกประเทศหนึ่งให้มากกว่าคุณให้10เหรียญเนี่ยคุณจะสู้ไหมอะไรแบบนี้คือ bid กันอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
มันก็จะถูก เรียกว่าใครมีกำลังเงินมากกว่าก็จะถูก ไปทางนู้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำตรงนี้มันถูกส่งไปเป็นตัวศูนย์กลางเลยที่สุดท้ายแล้วอะไม่ว่าแบงค์ไม่ว่าจะเป็น เรียกว่าอะไรอะแบงค์นี่คือจะเป็นตัวใหญ่สุดที่มาเอาก่อนนะครับเอาไปให้ใครเอาไปให้คนที่เขาซื้อพวก
ค่ะ
ETF เอาไปให้
ค่ะ
กลุ่มแบบพวก Bullion Broker ที่ใหญ่กว่าเราหน่อยนะครับแบบนี้เป็นต้นหรือแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นพวกเราเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกว่าเป็นตลาดกลางเลยที่เราจะเห็นเลยว่าคือถ้าพวกนี้มันหมดอ่ะก็คือคุณไม่มีทองที่จะใช้อ่ะในโลกเนี้ยนะครับคือมันก็คือตลาดลอนดอนนั่นเอง นะครับจะเป็นศูนย์กลางของตลาดทองคำแท่งแลกเปลี่ยนทองคำแท่ง นะครับ
งั้นก็คือถ้าเห็นว่าdemand ในตลาดนี้สูงมีการต้องการที่จะแย่งซื้อก็เราก็พออนุมานได้ใช่ไหมคะว่า ทองคำเนี่ยยังคงจะขึ้นต่อมันยังคงมีความต้องการอยู่จริงในตลาด
เราใช่ครับเรายังมองว่ายังมีความต้องการอยู่จริงนะครับในตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยกังวลนะครับเวลาแบบถ้ามีคนถามเรื่องราคาเราก็บอกอ๋อโอเคก็ตรงนี้มีคนซื้อเยอะเลยถ้ามันต่ำกว่านี้ก็ยิ่งซื้อคือของอะถ้ามัน
ค่ะ ค่ะ
demand เยอะๆถ้า supply มันยิ่งไม่มีอะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะ squeeze เข้าไปใหญ่เลยเดี๋ยวมันจะยิ่งแบบทำให้ราคามันพุ่งเร็วเข้าไปใหญ่เลยคือการขึ้นน่ะถ้าขึ้นด้วยข่าวเนี่ยสุดท้ายมันจะลงนะครับข่าวดีจัดๆเนี่ยผมก็มักจะบอกว่ามันอันตรายนะถ้ามีข่าวดี
ค่ะ
นะครับแต่ถ้ามันขึ้นด้วยแบบดี supply มันไม่มีเนี่ยยุ่งเลยนะครับมันจะคล้ายๆ silver ที่ตอนแรกเขาขึ้นมาเร็วๆอะนะครับอย่างนั้นน่ะผม
ค่ะ
ในฐานะเป็นผู้ประกอบการนี่จะกลัวมากกว่าเพราะเดี๋ยวไม่มีทองมาให้ลูกค้า <laughs> นะครับ
ค่ะตอนนี้มันอยู่ใน
ก็จะต้องติดตาม
สถานการณ์ระดับนั้นหรือยังคะคุณกันคะคือถึงขั้นต้องมี
ยัง
supply ของ shortage ในตลาดกลาง
ผมคิดว่าในช่วงยังครับยังครับยังอยู่ในช่วงที่แบบ เรารอเวลาที่จะมีคนเรียกว่าอะไรที่จะผลิตออกมาก็แล้วกันคือเหมืองเขาไม่ได้ผลิตเร็วมากอะครับเขาค่อยๆผลิต
ค่ะ
มันก็เลยต้องรอนะครับที่จะมีทองแบบ ส่งมาถึง พวกเรา นะแต่ว่ายังไม่ถึงแบบ
ค่ะ
รอแบบหลายเดือนอะไรขนาดนั้นคือรอเป็นระดับรายสัปดาห์หลายสัปดาห์อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ายังได้อยู่แต่ว่ายังได้อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าตามหน้าข่าวก็จะเห็นมี report ของการไหลออกของเงินพวก ETF นะคะอย่างเช่นในฝั่งของตลาดจีนก็บอกว่ามียอดขายหรือว่ายอดไหลออกนี่สูงเป็นประวัติการณ์และก็มีข่าวว่า SPDR ก็ขายทองออกมาค่ะคุณกันส่วนนั้นเนี่ย มันเป็นข่าวลบกับตลาดหรือเปล่านะคะแล้วส่วนที่มีการขายออกมาในจังหวะนั้นเนี่ยน่ากังวลใจไหมคะ
จริงๆไม่ค่อยน่ากังวลนะครับปกติ ETF เนี่ยเวลาราคาทองขึ้นเนี่ยเขาก็จะซื้อเขาก็จะมีการซื้ออยู่แล้วนะครับเวลาลงเนี่ยคือหมายถึงว่า
ค่ะ
ตัว ETF เนี่ยมันจะค่อนข้างจะล้อไปกับราคาทองคำนะจริงๆผมคิดว่าลงเนี่ย
ค่ะ
อาจจะส่วนหนึ่งอาจจะแบบราคาทองลงด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเขาก็จะอาจจะมีการ
ค่ะ
follow ออกมานะครับ follow sell ออกมาด้วยนะครับก็มันเพราะว่า ETF มันลงทุนง่ายนะครับก็น่าจะมาแต่ว่าโดยส่วนรวมโดยรวมๆแล้วอะ มันจะ net buy นะครับจะ
ค่ะ
net buy อยู่นะครับ
Follow the money.